สวัสดีครับ อาละน้อย โอ้ยทำอะไรเนี่ย โอ้โหแรงเยอะมากเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโชว์พลังโชว์พลัง เฮ้ยเด็กน้อยโชว์พลังนะคะ ผู้บ่าวแหลมทองโชว์พลังอุ้ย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 ดูตาโต
เตอ นอนจนสลบ
จะนอนแล้วนะคะ หมดแรงละ วิ่งเล่นจนอ้อมคอกแล้วนะคะเมื่อกี้ อัพโล โอ้ยผู้บ่าวผมดกตัวนี่เฮ้ย <laughs> โอ้ย ยังหาท่านอนไม่ลงตัวหมอนี่ฮะ อะไรแหลม ผมยังหาท่านอนไม่ได้ครับ ทำไมง่วงน้อยจังเลย ดูสิดูสิดูสิดูตาโตดูตาโต
ได้
โอ้ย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  โอ้ย
โอ้โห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 
โอ้ย
โอ้โหโอ้โห
โอ้ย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 โอ้ เอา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  โอ้ย เป็นอะไร
ตัวอ่ะ
ฮะ
ตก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  ตกตก
น่าบอกเคยซองเสียงหรือเปล่า
เห็นแล้วเจ้า แหลม
น้ำทอง มานี่เร็ว มานี่เร็วหลบรถ ง่วงนอนแล้วมั้ง ไอตัวสัตว์เสียตาไอว่าจะกัดจะกัดจะกัดดึงอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยสู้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 
เรื่องตอนนี้
เฮ้ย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  เออเออเออ โอ้โห แรงเยอะแรงเยอะโอ้
ไอ้เนี่ย นายตัวยุ่งรุ่นแล้วดูแล้ว แต่ตัวยุ่งไม่พักเปะเลย
เออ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  เฮ้ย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 วิ่งชนเลยนะ เฮ้ย
เล่นห้องก่อน เริ่มทอง โอ้โหสู้หัว
แม่เพิ่งกระตอนวะ หูกลางใส่เลยนะคะ <laughs> มาทางนี้อีกแล้ว โอ้ยกล้องก็จะเป็นแบบ เดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่าง ชอบมาหยอกคนนะคะ
แรงไหม
ให้ดูทำดูทำให้ดูทำสวัสดีครับ
ครับก็เร็วครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เนี่ย
เก่งอยู่ใช่ไหมวะ
สวัสดีครับ โอ้โห ดูถามสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับก็เร็ว
สวัสดีครับก่อน
ครับก็เร็ว
ครับ เออครับ เฮ้ยเก่งจังเลยครับเร็วครับเร็ว
ครับ
ครับก่อนครับก่อน
ไปครับก่อนครับก่อน
ครับก็เร็ว
ครับครับ
ขนมลังลงเดือดไทยเนาะ
ครับ
กินรูปกันเอาปากลอยกินรอตึก อันนี้ กินไปกำหรอก เอ็มก็ยัง
บอนะสวัสดีครับหนุ่น
ครับก็เร็ว
ครับ
กระเตกกระเตก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูแลดูแล
นายตัวกระเตกกระเตกดูกันนะ
เถิดเลยได้อะไรจีตู้ได้แม่กำลังโอ้โหโอ้โห
ตัวยุ่มกูปังกีเด้อ
แรงเยอะจริงๆ
ว้าว ตัวยุ่ม
โอ
อย่างหนึ่งเลย้
ย
แหละละเลยไหม
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ก็ยังยืดได้มือ เดี๋ยวก็ได้ก็ดอกอะไรปิ๊ก
ดูทำดูทำเออจะวิ่งตาม
โอบบิ๊กโอบมากเลยอ่ะ
เด็กชายแหลมทอง
เด็กชายแหลมทอง เด็กชายแหลมทอง โอ้ยพ่อ <laughs> จู่โจมจริงๆเลยนะ
อีได้แน่เห็นได้แน่เห็นได้แน่เห็นได้แน่
โอ้จู่โจมจริงๆเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่กัดเหรอ มึงอย่าทำแม่มาลูก
ชนเลยชนเลยแหลมชนเลย
ว่านูเนี่ย อนูเนี่ยว่านูเนี่ย
อาทองชนเลยโอ้ชนเลย ออกไปจากคอกผมเดี๋ยวนี้ ออกไป <laughs> ออกไปจากคอกผมเดี๋ยวนี้ <laughs>
เราก็ปล้นไม่นุโตซัดนะไม่นุ
ดึงนอนรับรองจริงไม่เนาทายแซงจูตุ๊บสับเราพอดี
เห็นแล้วไปแล้ว
แล้วโตสัตว์
เห็นแล้วเยอะไหมมาแล้วไป เยอะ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 
มีเสียงแมวมัน
ไม่ฮะอันนี้แบบบุญรอดนั่นแหละ ไม่ลืมมาตู้เย็นน่ะแล้ว ตู้เจียเลย
ลืมมาแล้วตัวเย็น
ไอ้ตัวไอ้โลละลืมมาละตู้เจียเขาของนะ
มานี่แล้วเฮ้ยเฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วเพาะมาอีกแล้ว แรงเยอะจริงๆนะคะ แรงเยอะมากเลย เฮ้ยเฮ้ยโอ้
ทำไมตะโกนละทีละไอเรไออี อับเลอะ
เรากัดอะไรเลยนะธรรมะอะไรเลย
อยากกินสับปะรดแล้วบอฮะ
ได้เลยดูรถเช้าเลยได้ ไอ้นู้นได้ ได้
เสียเปิดโก้อยู่เลย
ก็ละวางทองแล้ว
มากระต่อมอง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 
เออเดี๋ยวเพิ่งกันต่อจูดูหูกลางมาเลยโอ้
เปิดมือแล้วเปิดมือแล้ว เฮ้ ยเฮ้ยเฮ้ย
หูกลางมาเลยนะคะหูกลางมาเลย
เฮ้ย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 เลย
เอา
เลยอยู่เลย
โดนแม่ฟาดหางใส่เมื่อกี้
ละละ ละกระต่อละ
เออฮะเออแล้วเนี่ยเลือกคือเรา
เมื่อกี้วิ่งไปหาแม่นะคะแม่ฟาดหางใส่อย่างแรงเลย
จะมอเตอร์ไซค์พากูแก้อะไรกู
มาอีกแล้วมาอีกแล้วกลางหูมาอีกแล้ว
อำละตะโกบบืนเลย อาตาเนมละยนตะโกจูสดมาละตะเพื่ออยู่ ไปเจอละอะไรสิ
เห็นแล้วเยอะที่ไหนไปแอม มีไหนไว้มีไหนไว้ มานอนนี่เร็วมานอนนี่เร็วเร็ว
เอ๋เร็วมานอนลงเร็ว
มาเร็ว
มานอนลงเร็วโอ้
เออ อันนู้น โอ้บอกทำไมกล้าไว้ไหน โอ้อ่านี่ใจได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เออ พ่อโอ้โอ้แหลมสู้ตายนะวันเนี้ย
เออ
นี่อยากจะวางมวยกับแหลมใช่ไหมเดี๋ยวแหลมจัดให้ เนาะแหลมทอง จะสู้ใช่ไหมไปแล้วนะคะ ขอกินนมแม่ก่อนแป๊บ
ชายแหลม
แหลมกินนมแม่ก่อนนะเดี๋ยวมา มาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้ยดูตาโต
ไม่ช่วยตัว
ดูตาโต โอ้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 วิ่งตอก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 ไปแล้วน่ะ
เอาพี่ตกแตกมา
ฮะ
ไอ้พี่โพอะไรเนี่ย
เอามา
เราจะนัดจ่ายอันตราย
เอาก็ได้
ตอกแตก
จะอะไรทำมา
บอกมันแน่นนะ ไม่เคยไปต่อแล้ว
แหลมทอง อุ้ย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  อุ้ยเป็นอะไร ง่วงนอนหรือยัง มานอนเร็ว ตาลิบหลีลิบหลีแล้วนะคะ แต่ว่ายังอยากเล่นอยู่ สวัสดีค่ะ